สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ติวเตอร์มิ้นมีคอร์สออนไลน์มาแนะนำค่ะ จากปกตินะคะที่ติวเตอร์มิ้นจะสอนออนไลน์ที่เป็นแบบสอนสดเท่านั้น ตอนนี้ได้พัฒนาขึ้นมาเป็นคลิปวิดีโอนะคะ เป็นคอร์สออนไลน์ที่สามารถดูได้นะคะ แบบไม่มีวันหมดอายุเลยนะคะ คอร์สนี้นะชื่อว่าอะไรลองดูในคลิปค่ะ ลองดูนะคะท้ายคลิปจะมีแจกคอร์สเรียนฟรีกันด้วยค่ะ สำหรับคอร์สนี้นะคะชื่อว่า Basic English Grammar ค่ะ ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะ เป็นอะไรที่พื้นฐาน เป็นคอร์สเกี่ยวกับ Grammar หรือว่าไวยากรณ์ภาษาอังกฤษที่ควรรู้พื้นฐานนั่นเองค่ะ ซึ่งในคอร์สนี้นะคะติวเตอร์มิ้นจะมี อีบุ๊ก รวมถึงไฟล์ พี ดี เอฟ นะคะ ให้น้องๆดาวน์โหลดเอกสารนะคะ เป็นแบบฝึกหัดต่างๆในเนื้อหาค่ะ พร้อมเฉลยนะคะ อยู่ในเพจเอ่อ Facebook ของเราซึ่งเป็นกลุ่มปิดนะคะ สามารถเปิดดูแล้วก็ทวนย้อนหลังได้ตลอดเวลาที่น้องๆต้องการเลยค่ะ สำหรับคอร์สนี้นะคะ Basic English Grammar นะคะ อายุของมันคือไม่มีวันหมดอายุนะคะ สามารถดูได้ตลอดเนื้อหาสรุปจบครบใน สี่ ชั่วโมงนะคะ เนื้อหาที่จะได้เรียนในคอร์สนี้เป็นอะไรบ้างนะคะ ก็ตามนี้เลยค่ะ มี parts of speech นะคะ verb to be verb to have verb to do รวมถึงพวก tense ต่างๆนะคะ ที่เจอบ่อยๆ ก็คือ present simple tense present continuous tense แล้วก็ present perfect tense ค่ะ และอย่าลืมนะคะ ได้ grammar แล้วก็ต้องนำไปตั้งคำถามค่ะ มีการสอนวิธีการตั้งประโยคคำถามรูปแบบต่างๆด้วยนะคะ เกี่ยวกับเรื่อง question word นั่นเองค่ะ เรารวมถึงแบบฝึกหัดแล้วก็เฉลยนะคะในตัวเลย มีเอกสารประกอบการเรียนให้ค่ะ เป็น e-book แล้วก็ไฟล์ พี ดี เอฟ นะคะ ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ เป็นช่วงเปิดตัวของคอร์สนี้ จากราคาปกติค่ะ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท ไม่ขายค่ะ ขายเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ติดต่อได้ทางช่องทางเอ่อ Facebook นะคะ Inbox มาหาติวเตอร์มิ้นได้เลยค่ะ English Tutoring by Kru Mint นะคะ และวันนี้ค่ะพิเศษเลยนะคะ มีคอร์สเรียนมาแจกกันค่ะสำหรับ Basic English Grammar Course นี้นะคะ วันนี้จะมาแจกทั้งหมด ห้า รางวัลค่ะ ผ่านทางช่องทางออนไลน์นะคะ โดยทุกคนสามารถร่วมสนุกกันได้ค่ะ ผ่านทางเพจ Facebook นะคะ ให้แชร์โพสต์ค่ะ แชร์โพสต์เกี่ยวกับ Basic English Grammar Course คอร์สนี้แหละค่ะ ให้แชร์ออกไปเป็นสาธารณะนะคะ แล้วเดี๋ยวติวเตอร์มิ้นจะสุ่มค่ะ จับผู้โชคดีขึ้นมาทั้งหมด ห้ารางวัลนะคะ รับฟรีไปเลยค่ะ Basic English Grammar Course ค่ะ ก็หวังว่าน้องๆทุกคนจะชอบคอร์สนี้กันนะคะ ใครที่อยากจะลองเรียนนะคะ เพราะหลายคน inbox มาเลยว่ามีคอร์สแบบที่ไม่ใช่สอนสดไหม อยากจะเป็นคอร์สแบบวิดีโอไหม ตอนนี้ก็เริ่มทำออกมาแล้วนะคะ ก็ทำมาเป็น Basic English Grammar เป็นคอร์สแรกแล้วอาจจะมีคอร์สต่อๆไปนะคะ ตามมาเรื่อยๆค่ะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะกับคอร์สออนไลน์นะคะ คอร์สวิดีโอออนไลน์ คอร์สแรกของติวเตอร์มิ้นค่ะ สนใจอย่าลืมนะคะ เข้าไปดูได้เลยค่ะ ที่เพจ Facebook English Tutoring by Kru Mint ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ